แม่นอยู่เนาะแม่ ว่าแต่วันพระนี่ได้โทรหาแม่หมอโลด
แมน อืม
<laughs> มันหมานวันพระ
สามพระน่ะไปสังเกตสามสี่พระมาเหรอเฮาน่ะ
เอาบาด
มัน มันจะบ่เปลี่ยนแปลงเด้อัดแล้วไปเสียงเดี๋ยวนี้
จ้ะ จ้ะเอาตั้งแล้วจ้ะแม่สวัสดีค่ะ แม่หมอ
สวัสด
เจอกันีแต่วันพระวัน
เบิกทรัพย์สวัสดี เอฟ ซี ทุกคน
วันพระนี่
หนาวหลายจนข้างนะ
วันพระนี่สิบ่เบิ่งดวงแม่นบ่แม่ทุกปกติ
ก็บ่เบิ่งเลยแล้ว
อืมมื้อนี้ได้โทรวันพระอีกแล้วเนาะ
พระสามสี่พระอะไรหมู่เฮาเจอกันอยู่เนี่ย
<laughs> มันวางใส่แต่วันพระแม่แม่
เออ
เอฟ ซี ก็โทรหลาย
มันไม่เปลี่ยนแปลงนะเลขนี่
<laughs>
แต่เลขลับเขามานะเบิกทรัพย์หนึ่งเจ็ดกับสองเจ็ดเด้อ
ของใครแม่
ของเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าแหละจะเอามาใหม่
อืม บ่
อืมงวดที่แล้วเขาก็ให้มันไอมาหกโอ้ยหกอะไรก็บอกของฉันทำได้หนึ่งนะ
เอามา อ
มันืก็เข้าหกหนึ่งแต่มันไม่ได้ปล่อยหรอกตัวนี้น่ะ
ม ค่ะ
ให้แต่วิ่งอ่า
เลขเลขของ
วันนี้เขาจับคู่มาให้สองเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดนะคะ
เดี๋ยวนะคะ คุณแม่เขียนก่อน เลขลับนี่ของของคนเก่าแม่แม่ของเพื่อนไหม
ของเพื่อนคนเก่าแต่ให้มาสองรอบแล้วมันสามรอบนี้มันมันสองรอบที่ผ่านมามันเข้า
อืม
ของเขาสองสี่ของแม่สี่สามมันก็ใกล้กันน่ะเนาะ
<coughs> เลขลับเพื่อนเนาะ
ค่ะ
ค่ะแม่ฝันดีบ่งวดเนี่ย
ฝันแต่สองมือที่เขาคุยกันแล้วน่ะ
อืม
ฝันว่าเขาเอาปลามาให้สี่ตัว
จ้า
แม่ก็เอามือนี่ไปหับเอาแต่ว่าในใจแม่ว่าโอ้พอดีเราจะเอาไปปล่อยเพิ่นเพิ่นเพิ่นแค่ภาษาบ้านเราก็เรียกปลามันมันหนีน่ะมันหนีมาน่ะปลาบืนนะบอกง่ายๆแม่ก็เลยว่าโอ้ยจะเอาไปปล่อยสั้นปลาน่ะสี่ตัว
จ้า จ้า จ้า
เฮจีเป็นเจ้าโตใดบัด
ปลาสี่ตัว
แปดห้าสี่บ่
แปดห้าสี่บ่แม่
แม่ก็ตีง่ายๆของแม่อย่างสี่แล้ว
อืมเลขฝัน
อันนี้เลขฝันแปดห้าสี่แต่เจ็ดศูนย์หกก็ยังอยู่เหมือนเก่านะไม่หลายหางหรอกค่ะ
แปดห้าสี่
อืม
นะคะเลขลับเพื่อนได้ตัวไหนนะแม่
ค่ะ ของเพื่อนหนึ่งเจ็ดสองเจ็ด
หนึ่งเจ็ดสองเจ็ด
มีแค่นี
อื้ม บัตรของแม่หมอฟันมาตัวใดค่ะ สูตรแม่หมอ
ของแม่ฟันไปที่สองห้านะ
ฟันสองห้า
บนฟันที่ศูนย์เจ็ดกับศูนย์หกนะอันแล้วค่ะ
ห้าศูนย์เจ็ดกับศูนย์หก
ค่ะ
อื
ที่แม่ปล่อยให้เปิดทรัพย์ไปก็ไม่เปลี่ยนแปลงเจ็ดศูนย์หกนะ
ม ค่ะ สอง สองห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก ตัวฟันเนาะ
ตัวฟัน
ค่ะ แล้วก็มาฝันนี่ แปดห้าสี่ ฝันว่าจับปลา
แปดห้าสี่ฟาดมันสามตัวไปรถ
<laughs>
อืม
จับปลาได้สี่ตัว
แม่ก็ฟาดแล้วเนี่ยมันเป็นไปได้นะแปดมันยังอยู่นะ
ค่ะ
เออข้างล่างนะคุณแม่วิ่งห้ากับแปดบอกไปเลยงวดนี้
ล่าง ล่างเหรอคะ
ค่ะล่างแม่วิ่งแปดกับห้านะคะบนแม่วิ่งเจ็ดหางเดียว
อืม คือตัวเน้นแม่หมอเลย
สายวิ่ง
สองห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก เนาะ
ค่ะมันก็ตัวเก่าที่เราเคยปล่อยในเบิกทรัพย์ไม่เปลี่ยนแปลงหรอก
ค่ะ
แต่มันมาเสริมหนึ่งเจ็ดกับสองเจ็ดแค่นี้แหละ
หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด เมื่อนี้สิเอาตัวเน้นๆสำหรับผู้งบน้อยเนาะค่ะเนาะ
ใช่
ค่ะ
เน้นเน้นก็เน้นตัวเก่าคุณแม่ยังเน้นตัวเก่าอยู่สองห้าน่ะ
ค่ะ
ไม่เปลี่ยนแปลง
มีสองห้า ศูนย์เจ็ด
มันก็มีแต่เลขฝันล่ะแปดห้าสี่น่ะ
จ้า โอ้ แต่ว่าฝันดีอยู่เด้แม่
โอ้ยฝันสองสองสั้นซ้อนอยู่แล้วฝันว่าเขาหาบเนื้อมาให้คุณอีกคือสูตรสามตัวแตกมึงหัน
โอ้ งวดที่แล้วถือ
ว้ายเนื้อใส่กระตาเซ่แทบๆเจ้ามาอย่างอ
เออีเออ
กสันบอกเว้ยคนกระสั่งให้เอามาให้เอาไว้ทำลาบกินพะนะ
เออ
งวดนั้นแม่บอกเลยว่าแม่ฝันอยู่แต่ว่าแม่บ่ตีความฝันเบิกทรัพย์บอกตรงๆ
อ้าว คือบ่ตี
บ่ตีบ่ตีเพราะหยังมันเป็นเลขสัญจร
อืม บางหันได้บ่ บ่ปล่อยให้เอฟซี
แม่ก็เลยตีเป็นว่าเออแม่ก็เลยตีเป็นแค่ว่าเอ้าเลขที่ซื้อถูกแล้วเว้ย
อ๋อ
มันก็เข้าแบบสี่สามนั่นเด้
ค่ะ
งวดนี้มันไม่สัญจรเผื่อมันอยู่
อืม
เอาใกล้ๆแต้มนี่แหละแปดห้าสี่ เอฟ ซี ลองซื้อไว้สักห้าบาทสิบบาท
ห้าบาทสิบบาทเนาะ
อืม
ก็แม่ฝันจับปลาสี่ตัว
แม่ก็เอามือหานิ้วนี่ไปส่วนปลาขึ้นปลากระแปด
อื มปลา ปลากระแปด
แม่นบ่ล่ะ
จ้า
แต่ปลาหมอนมีเจ็ดได้แม่ก็วิ่งเจ็ดไว้แล้วล่ะ
หืม บาดนี้เจ็ดนี่มันสิเป็นเจ็ดหยังล่ะแม่
เจ็ดเจ็ดเจ็ดอุ้ยก็เจ็ดตัวเดียวอีกแล้วแม่สิวิ่งบ่ตีล่ะ
วิ่งเจ็ดเนาะ
เจ็ดเออ
บนหรือล่างแม่
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่เด็กที่เลขรับเขานี่เด็ก
จ้า
หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดนี่เด็กเขาปล่อยมาน่ะ
อืม ที่แรกว่าสิบ่ได้คือไปได้เจ้าใหม่มาแม่นบ่คะนี่
โอ้ยเจ้านี่เขาก็อักถืออยู่ผู้เดียวคือกันนั่นล่ะ
โอ้ คนละเจ้าที่เราเอามาปล่อยซุงวดเนาะแม่เนาะ
หมู่กันนี่แหละเออ
อื
เขาว่า
ม
เอาไปปล่อยที่เพื่อนครั้งแรกแล้วเนี่ยหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดเนี่ย
ค่ะ
ครั้งแรกเบิ่งก่อนสองหาง
สองหางลองเบิ่งเนาะ
ค่ะ ลองเบิ่ง
แต่ว่า เลขลับที่ส่งมานี่สิเป็นคนละคนที่แม่ได้มากับทุกงวดเนาะ
อืมค่ะมันถือกันนะ มันกับบ่หลายหางหรอกสองหางเท่านั้นล่ะ
อืม
เลขคุณแม่กับบ่เปลี่ยนเบิกทรัพย์บ่เปลี่ยนเลยบ่ต้องเปลี่ยนมันถือแต่แรกคุณน่ะเห็นบ่เฮาให้แต่แรกสี่สามนะ
จ้า จ้า แต่ว่ามื้อนี้ขอตัวเน้นๆเนาะค่ะสำหรับผู้งบน้อย
เน้นสองห้าคุณแม่เน้นสองห้าศูนย์เจ็ดศูนย์หกของคุณแม่น่ะเน้นแค่นี้ค่ะ เอฟ ซี
สามหางเนาะ
ค่ะ คุณแม่เน้นสามหางศูนย์เจ็ดศูนย์หก
ค่ะ สามตัว
สองห้ามีแค่นี้ค่ะ ไม่หมดเยอะค่ะ
สะ สามตัวเน้นตัวใดค่ะ
ไม่ว่าพื้นแม่นี่แม่เน้นวัตถุโตเลย บอกเลย
บ่
แม่บอกไปซื้อตัวนั้นร้อยหนึ่งตัวนี้ยี่สิบบาท ตัวนั้นสามร้อยตัวนี้ห้าสิบบาทแต่แม่ฟาดเรียบใส่เสมอกันหมด
อืม
คิดดูว่าหมื่นกว่าบาทแล้วนะ
ค่ะ
งวดก่อนสองหมื่นงวดนี้พอเบรกถอยหลังไว้ก่อนเอาแค่หมื่นนิดๆนี่พอแล้ว
ค่ะ สามตัวนี้คุณแม่มีตัวใดก่อค่ะแน่
ที่คุณแม่ปล่อยไปให้เบิกทรัพย์มันแหละ
โอ้ ตัวเดิมเนาะ
ตัวเดิม
ค่ะ ไปดูคลิปย้อนหลังได้เนาะ
ไม่เปลี่ยนเลขนะคะ เพราะมันถูกก็ถูกไปเลย ไม่ถูกก็ต้องถูกแล้วนะงานนี้ใส่ปีใหม่
ค่ะ
เอฟ ซี เฮงเฮงปังปังยกเพจเลยสำหรับคนงบน้อยก็เอาอย่างนี้แหละค่ะ
ค่ะ อันนี้คืองบน้อยนะคะ
งบน้อย
ค่ะ คือคุณแม่ก็ซื้อไว้สู้ตัวที่เว้ามาเนาะ
ค่ะ สายวิ่งนะคะ สายวิ่งฟันเป็นเลยค่ะ
จ้ะ
ฟันล่างแปดกับห้าสายวิ่งนะคะ บนเจ็ดค่ะ
บนเจ็ด
อะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดอะไรก็ได้ล่างขอให้มีแปดกับห้าค่ะ
ค่ะ คุณแม่จะรูดเนาะ
จับใส่ค่ะ เอฟ ซี ชอบตัวไหนก็จับใส่ห้ากับแปดนะคะ
จ้า ห้ากับแปด
โอเคเนาะ
คุณแม่รูดมาแล้ว
คุณแม่เรียบร้อยแต่ยังว่ามึนล่ะ
<laughs> เรียบร้อย <laughs> เบิดหลายปานใดงวดนี้หักไว้
มาเซ็บินมืนนิดๆแล้วเนี่ยพอแล้วแม่น่ะเบรกแล้ว
เบิด <laughs> เบิดหมื่นกว่าบาทแล้วพอแล้วเนาะ
หมื่นเอ็ดแล้ว
โอ้
ใจไงมันสิได้ขี่บ่ตั้งย่านอยู่หันตีบ่ได้ขี่แล้ว
จ้ะ แม่นอยู่
อืมโอเค
โอเคขอบคุณ
มีแค่นั้นแหละเจ็ดศูนย์หกคุณแม่ก็ไม่เปลี่ยนใจ
แม่หมอนะคะ จะเป็นแนวทางนะคะ ใครชอบค่อยตามเนาะ
ค่ะซื้อให้เป็นนะคะ เอฟ ซี ซื้อให้เป็น
ค่ะ ค่ะ นี่ก็โค้งสุดท้ายนะคะสำหรับตัวเน้นตัวย้ำแม่หมอ แม่ไม่อยากดังเนาะค่ะ เอฟ ซี ชอบกับจังตามบ่มากระพาน ทางช่องเป็นแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะสำหรับผู้ชื่นชอบการดึงฉลากกินแบ่งรัฐบาล ชมเพื่อความบันเทิงเนาะค่ะ มาลุ้นไปนำกันว่าแม่หมอตกเก่งเพิ่นสิถืกบ่ คือตัวเน้นพิเศษของแม่หมอนะคะ ชุดนี้เป็นชุดเน้นพิเศษของแม่ไม่อยากดังนะคะ คือสุดเพิ่นมักเป็นพิเศษสำหรับชุดเต็มกลับไปเบิ่งคลิปเก่าย้อนหลังเด้อค่ะ